วันนี้วันพระนะคะแถวบ้านแม่แดงก็จะมีการพิธีนะคะ สรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็สรงน้ำให้หลวงพ่อนะคะเป็นประเพณีวันสงกรานต์ของเราทุกปี ส่งน้ำพระก่อนนะคะนี่ค่ะ เรียงแถวเรียงแถว ส่งน้ำพระพุทธรูปเสร็จแล้วก็มาสรงน้ำนะคะพระสงฆ์
ขอขอเรียนเชิญท่านกำนันจับเลยครับ ผมมีเรา รอคุณมาเนี่ย
นี่เป็นหลวงพ่อนะคะที่วัดบ้านแม่แดงนะคะ
จะไม่ต้องรีบนะครับยกเดียวเออ ค่อยๆทยอยส่งน้ำพระพุทธรูป ส่งน้ำพระพุทธรูปเสร็จก็จะส่งน้ำหลวงปู่รูปเหมือน นะครับทั้งสองรูปนะครับ แล้วก็จะส่งน้ำหลวงพ่อ นะครับ พระคุณเจ้า นะครับก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน อีหวังอีหวังอีรูมันเยอะแหละ ตู แปะ เจ้าอีกเจ้าก็ ให้ทุกแต่อยู่เย็นเป็นสุข เดือนห้าเลย ทีนี้ก็นอนแต่มันดีเลย แต่เลยทำมาค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองประกอบอาชีพการงาน ต่อภาวนาเลยนะครับ จะมีเรียบร้อยครับเป็นแถว ตั้งแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
นี่กำลันนะคะกำลันบ้านแม่แดง
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับของ วันเพ็ญเดือนห้า นะครับของวัดภูทองของเรา ซึ่งก็ถือว่าเรา ปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปี นะครับในวันเพ็ญเดือนห้า แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ หลังเดือนห้านะครับก็จะได้มีการเล่นสดสงกรานต์นะครับเป็นสดสงกรานต์เราก็น้อยก่อนทำบุญหมู่บ้าน หัวบุญตกนะครับหัวบุญเดือนห้า คุณโปแกเซ็ตกระเจ้าคุณโปปืน นะครับก็ยังไงก็ประมาณเฮ้ยนะครับยังไงก็ยังไงก็ถือว่าวันเพ็ญเนาะเพ็ญเดือนห้า ก็มาส่งน้ำมาทำบุญตักบาตร นะครับทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็มาส่งน้ำนะครับส่งน้ำพระพุทธรูปมาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับส่งน้ำพระคุณเจ้า พระครูสุวรรณโพธิคุณนะครับรองสมณธรรมท่าตูมนะครับแล้วก็คณะภิกษุสงฆ์นะครับของวัดพุทธของเรา
พิธีสรงน้ำพระพุทธรูปในวันสงกรานต์นะคะบ้านแม่แดงก็จะทำอย่างนี้ทุกปีนะคะวัน
นะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นร่มโพ เป็นร่มไทร
วันพระนะคะ
นะครับให้ลูกให้หลานตลอดไปนะครับก็ขอพรนะครับ นะก็ใน พี่น้องของเราก็ในหมู่บ้านในชุมชนก็เยอะนะครับก็ทั้งพี่น้องในชุมชนกระโพ
สาธุสาธุด้วยนะคะขอให้บุญหนุนนำบุญรักษาเนาะนะคะ
กระโพน้อยพี่น้องชุมชนชาวบ้านกระเจ้า
อยู่เย็นเป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้เบียดเบียนนะ
บางส่วนนะครับพี่น้องชาวบ้านจินดานะครับพี่น้องชาวบ้านบุรีนะครับก็พี่น้องหลายๆท่านนะครับก็ได้มา
ก็พิธีก็มีอยู่แค่นี้เนาะนะคะเดี๋ยวแม่
ร่วมทำบุญนะครับอุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดพุทธของเราเป็นประจำนะครับนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับกับพี่น้องของเรา
ควานก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปสรงน้ำพระก่อนจ้า ขอบคุณนะคะฝากติดตามพลายมดควานหญิงด้วยนะคะ
นะครับก็ ระวังเด้อระวังลื่นเนาะนะครับน้ำอาจจะเช็ดใจ
สาธุสาธุค่ะ
อาจจะทำ